โอเคครับ เดี๋ยวจะมาสรุปข้อมูลของอุทยานแห่งชาติป่าหินงามอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิให้ฟังนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่จะมาเข้ามาเที่ยวชมที่นี่นะฮะก็จะคิดผู้ใหญ่คนละ 40 บาท เด็กคนละ 20 บาท ค่ายานพาหนะถ้าเป็นรถ 4 ล้อนะครับคิด 30 บาท ถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์คิด 20 บาท หรือถ้าใครจะมาที่นี่แล้วค้างคืนกางเต็นท์นะฮะก็จะคิดค่าบริการค่ากางเต็นท์คนละ 30 บาทต่อคนต่อคืนนะครับ ที่นี่ก็จะมีคือในอุทยานแห่งชาติเนี่ยก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวอยู่ประมาณ 3-4 จุดใหญ่ๆนะฮะก็ต้องใช้เวลาสักประมาณ 2 คืน 3 วัน สถานที่ที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่ครับคนจะนิยมมาช่วงในเทศกาลทุ่งดอกกระเจียวบานก็คือทุ่งดอกกระเจียวนะฮะก็ ถ้าจะมาชมทุ่งดอกกระเจียวช่วงประมาณกลางเดือนมิถุนาถึงเดือนกันยายนเนี่ยให้เลี่ยงวันหยุด เสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดยาวนะครับเพราะรถจะติดมากบางทีติดเป็นกิโลเลยครับ1กิโลครับนะกว่าจะเคลียร์รถหมดได้เนี่ยตั้งแต่เช้าถึงบ่าย 3นะฮะถ้าอยากจะมาแล้วไม่วุ่นวายอะไรกับใครมากครับให้มาวันธรรมดาก็ยังพอมีนักท่องเที่ยวแต่ว่ารถจะไม่ติดแล้วก็จะมีลานหินหน่ออย่างที่ผมพาไปดูนะแล้วก็ผาสุดแผ่นดินที่ ยืนอยู่ที่เดียวเนี่ยเหมือนเราได้ยืนอยู่ ทั้ง3ภาคเลยมีทั้งภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานครับแล้วก็จะมีป่าหินงาม หรือว่าลานหินงามครับเป็นเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติที่จะพบหินรูปร่างแปลกตานะฮะรูปร่างสวยๆก็สามารถถ่ายเซลฟี่ได้หรือตรงผาสุดแผ่นดินเนี่ยก็จะมีสถานที่เขาเรียกว่าอะไรนะเอาไว้เดินฮะก็ศึกษาธรรมชาติอยู่แล้วก็ไปถึงหน้าผาผาก่อรักหรืออะไรสักอย่างหนึ่งจำไม่ได้แล้วพอดีผมไม่มีเวลามากครับผมก็เลยละเอาไว้ก่อน แต่ว่าช่วงที่ดอกกระเจียวบานเนี่ย ตรงทางเดินศึกษาธรรมชาติผาก่อรักถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะจะมีดอกกระเจียวสีขาวเกิดขึ้นที่หน้าผานะครับก็เป็นสถานที่น่าสนใจอีกที่หนึ่งละกันนี่ครับแล้วก็ในลานกางเต็นท์นะฮะที่เนี่ยผมเห็นป้ายอยู่ว่าไม่อนุญาตให้ประกอบอาหารที่ลานกางเต็นท์นี้นะฮะแต่ว่าสามารถซื้ออาหารกินได้ หน้าทางเข้านะครับเพราะหน้าทางเข้าเนี่ยจะติดกับชุมชนเลยก็จะมีร้านอาหารหลายร้านเปิดให้บริการอยู่ ส่วนรถจอดนอนนะฮะรถจอดนอนที่นี่ก็มีพื้นที่สำหรับรถจอดนอนให้นะครับแต่ว่ายังไม่มีเขาเรียกว่าอะไรนะ ยังไม่มีความพร้อมเรื่องไฟนะครับใช้ไฟไม่ได้ส่วนเรื่องสัญญาณมือถือนะครับที่นี่ก็มีสัญญาณมือถือครบทุกเครือข่ายนะฮะผมใช้สัญญาณ TrueMove 5G ก็ขึ้น 5G แต่บางทีก็ขึ้น 4G ครับบางทีก็สัญญาณ อาจจะมีดับบ้างอะไรเงี้ยช่วงที่มีฝนฟ้าคะนองอะไรอย่างนี้นะฮะแต่ว่าถ้ามาที่เนี่ยก็ยังสามารถเข้าโซเชียลหรือว่าทำงานได้อยู่โอเคครับจบการรายงานทริปนี้นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ทริปต่อไปแล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับติดตามกันด้วย